อ่ะโอเค
โอเค3 4มาตอนนั้นถ่ายวะ
เออ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านหมูกันมันเป็นงานเลี้ยงของจากโปรเจกต์ที่แล้วนะที่ขึ้นไปถล่
ใครโปรเจกต์
มงานแต่งงานของเขาจนยับ
แล้วของงานแต่งทำหน้ารื่นเริงมาก ตาย
เขาไม่ด่าก็บุญแล้วแต่เขายังมีน้ำใจนะให้เงินสนับสนุนมาเป็น
เฮ้ย
ข้าวกินประทังชีวิต
กู
มีเสือกมา2ตัวนะ
มัน
ขอฝากอะไรหน่อยกูฝากถึงไอ้มินหน่อยนะเดี๋ยวมึงเจอกูจะไอ้สัตว์ไอ้ลูกกะหรี่ไอ้
จิ้ม
เนี่ยอันนี้คนที่หนึ่งนะคนที่สอง
เหี้ย
เนี่ย
ไม่ได้พูดอะไร
อ่า
ไม่ได้พูดอะไร
โอ้ยล้วงกันแล้วนะล้วงนะ
ทำบ้าอะไรกัน ฉันตัดหำนายถ้าจำเป็น
พูดเลยมันมีใช้อะไรมัน มึงเคยดูซาโลจนจบหรือวะ
นายกินบ้าอะไรเนี่ย
อ๋อ
มีอะไรบ้าง
นี่คือ
พักเร็ว
โอ้ ย
ม็อบ
เอา
พี่ริวครับ
มันไม่สุกนะครับ มันไม่สุก
ไม่หรอวะ
พี่ชาย
พี่ชายไหนกัน
โผล่มานี่
เดินมาอะไรน้อง แบบล่ำๆเป็นเกย์ด้วย
ลำ พี่โป้ง
พี่โป้ง
เปลี่ยนชื่อเถอะพี่โป้งเลยกูไม่อยากได้ยินชื่อมันแล้ว
ทำอะไรต่อ
นี่อะไรครับ
เอาเป็นพี่จอนดีกว่า
พี่พลอย
กินอะไรครับเนี่ยกินอะไรอยู่
ในจานของเขานั้นก็เน้นสุขภาพเพื่อเขาไปดูครัวเถื่อนๆมานะครับเขาติดใจ ในเมนูอาหารที่มี
มึงรู้ไหมเนี่ยที่เขาเรียกว่าบ้านอะไรแถวเนี้ย
บ้านอะไร
เหลือที่สุดมึง
ด่าเขาอีกกูขอหน่อยก็บอกได้มึงปล่อยให้มันหล่นยังไงวะ
นี่ก็คือศึกแย่งไข่
เอาจุ่มน้ำแม่บอกสัน
เอา
เขา ไม่ยอมกินไข่งั้นกูกินไม่ใช่
เฮ้ยใส่
น่าจะพูดว่าบ้านอะไรนะแถวเนี้ย
บ้านตาลเดียว
สีสะอาดครับอันเนี้ย
อ้าว
ชื่อร้านก็บอกอยู่มันทานอย่างนี้ ลูกกะหรี่แม่งก็ทอด
เอออย่าพูดคำหยาบออกรายการแล้วมันไม่ค่อยดีนะ
ไม่ดีแล้ว
เรายังไม่
ไอ้ลูกโสเภณี
โลโก้โลโก้โลโก้
ดูมือครับ
โลโก้
อะไรนะ
โลโก้รายการมึงอะ
บานาน่า
ดูมือครับ
บานาน่า แม็ก
อันนี้ชื่อรายการอะไรครับ
อีอะไรนะรายการ
ไม่ต้องเลียนแบบเขาครับเดี๋ยวเขาด่าเอา
อะไรวะ
เออ
ยังไม่ได้ตั้งรายการ
รายการไอแลนด์พาทัวร์ครับ
ไอแลนด์พาทัวร์นี่ก็อาหารตามสั่งนะอย่างกับไปสั่ง ไม่ใช่ร้านหมูเลยทีเดียวเจอ ไม่ค่อยจะกินหมูเลย
เออ โอ
ใส่ไม่รู้มันใส่อะไรมัน
้
ผมมีอะไรจะให้ดูหน่อยนึงนะ
ใส่มายองเนสอะไร
อะไรนึง
นี่ก็คือ
กินกันอาหารตามสั่งเลย
มันจะตกมันจะตก
โศกนาฏกรรม อันยิ่งใหญ่นะคือการสังหารหมูกุ้งเป็น100 ตัว
กล้องไม่ชัดเลย
ตัวมัน
เล็กมาก
โอ้แสงมันหลบหน่อยสิ โอ้นะ
กุ้งอันนั้นไหม
โอ้โหดำทีเดียวนะปิดหมดเลย
เฮ้ยไปเอาน้ำให้กูเด็ดมา
3 นาทีละ
กูบักสัตว์เลย
โอ้โห3 นาทีแล้วขี้เกียจทำ
<laughs> ใช่ใช่อัพยาก
ดูที่เขากินดูซูมไปที่มุมปากเขานั่น
ดูปากกู
ดึงออกไปหันนี่มันแดกกล้องอด อัพเลยนะนี่
ทำแล้ว
มันไม่ใช่เวลานะ มันไม่ใช่เวลามามองกลับและปรับมุมมอง
นายพูดอะไร
ฉันก็ไม่เข้าใจของฉันเหมือนกันแหละ
ดูทางขวดน้ำทางโน้นสิครับมัน ต่อถึงความประหยัดมัธยัสถ์หรือว่า ไม่ได้เปิดน้ำอัดลมกินแดกแต่น้ำเปล่ากัน
ไม่มีตังค์จ่ายครับมันแพง
งบประมาณที่ให้มากลัวจะได้ จ่ายได้ออกเองเพิ่มนะเลย
ไม่ครับงบประมาณเราจะเหลือไปซื้อรวงข้าวสัก3-4 ขวด
นายจะกินข้าวต้มนะ
รวงข้าวไม่ใช่ข้าวต้ม
นายจะเอาข้าวมาต้มกินเหรอรวงข้าว
ก็รวงข้าวไอ้สัตว์ขาวๆใสๆอ่ะ ไม่ขุ่นนะ
กินชุนนะมัน
กูเอาหมูมาประมาณเต็มจานนะมันกินของกูหมดเลยเหลืออยู่ตอนเดียวเนี่ยในหม้อ เนี่ย โอ้โหไม่สุกก็ยังจะรีบกินแล้วกลัวกูแย่ง
ไม่ญาติแดกคลี่ไม่ออกอุ้ย
เฮ้ยไอ้นี่มาละเนี่ยเอาอะไรมาอีกเนี่ย
มึงบอกว่ากูเรียนแบบกูมึงตลอด พอมึงตักมากูเพิ่งนึกได้ว่ากูอยากกินจบไหมจบโอเค
จบเลย
เช็ดแม่ง
ในค่าลิขสิทธิ์กู
มึงไม่ได้เขียนลิขสิทธิ์
แพง
เริ่มเลอะเทอะแล้วเนี่ย
เริ่มเลอะเทอะแล้ว
อุ้ยมึงต้องแลกกับอันนี้หนึ่งตอน
เอออะ
ปวดหัวหน้ามือกู
มันแดก
จาดมือกูบอกฮะ เว้ย หากินมึง
ไม่เคยเห็นคนแดกข้าวอ่ะนะถ่ายนั่นแหละ
มึงจมยัง มึงเปล่า
กูเคยเห็นคนแม่แต่แดกอยู่แม่งคนหรือเปล่า
ซูมไปที่มุมปากเขา
300
ที่
โอ้โหพารามิเซียมครับถ้าซูมเข้าไป100 เท่าอะนะ
ทุกอนูรู
ที่เฟิร์น
ซูมอีก1,000 เท่ากับแบคทีเรีย
ดูน้ำในกระทะนี่สิมัน
มืดมืด
มันเป็นน้ำซุปพอดีเลย
มันมืดมองไม่เห็นโอ้โห
มันแดงครับ
มันเป็นทั้ง ชีอสุจิ
เฮ้ยมันหวานขึ้นว่ะใครเอาอะไรใส่ไปวะ
เลือด
มือมึงบางจัง
เลือดผู้หญิงอะไรอีกวะ
โอ้ย สับจัง
อนู
มึงพูดเหมือนมึงเป็นเจ้าของ
ผิวน้ำนั้นมันมี เหมือนตะกอน
นี่คือการผลของการ
ความตั้งใจเพ่งไปที่อาหารที่เขาจะกิน
เนื่องจากกินหมูไม่สุกครับ
มันเป็นความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่ครับ
การงอช้อนไง
การงอช้อนผมจะงอกลับให้ โอเค นายไปใช้ต่อได้
มันใช้มือจับเลยนะ
เล่นกินหมูไม่สุก
ทำอย่างกับนึกว่ามึงไปพายเรือมาไงเดี๋ยว
โอ้
ไม่ใช่มันพยายามแต่มันตะกะ
มันไม่ใช่อ่างล้างจานนะเนี่ย จุ่มไปอ่างล้างจานเลยเนี่ย
มันตั้งแต่งานแต่งแล้วช้อนหล่นมันก็ยังกินนะ
เหรอวะ
แล้ว
เออก็กูนี่แหละเอาให้มัน
เฮ้ยไปแล้ว
เอา
คือมันไม่รู้ใช่ไหม
มันมีวิธีรอบเปลี่ยนทันทีครับเราก็ซุยๆไปบ้างมีคนที่มันชอบมางานมันหันไปปุ๊บช้อนก็ถูกสับเปลี่ยนรวดเร็ว โดยพิธีกร
โดยไม่ทันตั้งตัว
มันแยก
เป็นขั้นตอนที่ assassin ยังเรียกว่า
หน้ากูฟินมากเลย
Agent 47 ยังต้องยอมเลยนะเทียว
สันดานที่สุด
มันเป็นทักษะเฉพาะตัวที่ต้องอาศัยทีมเวิร์กและ
คนไอคิวไม่สูงคิดไม่ได้นะ
ไหวพริบ
ผมทำอย่างเงี้ยจนไอ้นี่ไม่กล้ากินของจากผมแล้วเนี่ยไอ้เนี่ย
มันเยี่ยมไปเลยนะมัน
กูจำได้ช้อนที่หล่นกูเหยียบ แล้วถุยน้ำลายซ้ำด้วย
โอ้
แล้วไอ้คนที่เอาไปก็ไปกินข้าวผัดอีก
กลัวปาก กลัว
โห
มันจำได้เป็นช้อนเซรามิกไม่รู้ตอนนี้มันอยู่ไหนแล้ว
เซรามิกหรือพลาสติกวะ
เซรามิก
แข่งกันกินข้าวผัดกับไก่ทอดนะ สองคน เฮ้ยเอายังเนี่ยคุณจะได้กินแล้วหิว
เออว่ะเดี๋ยวขอพักรายการแค่นี้เดี๋ยวติดต่อ
เดี๋ยวให้ตากล้องเราไปแดก
ติดตามชมกันช่วงหน้าดีกว่าโอเค
ตอนต่อไปเลย
อย่าลืม
ตอนต่อไปดีกว่า
ตอนนี้จบแล้วเนี่ย
ตอนต่อไปไอติมพาเพลินครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง เดี๋ยวผมขอโปรโมทครับไปช่วยกดไลค์พี่มินลักเกหน่อยนะครับเข้าใจป่ะ ไอสัตว์ไปทอด